เอาละสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะ เราก็จะมาเล่น map ยู พี ดี Snowboard สิ่งที่เราต้องพูดเบาๆแบบนี้ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราจะบอกนะว่าแบบเนี้ยคือมันสนุกมาก คือจริงๆ เราอัดคลิปไปแล้วแต่แม่เรามาก็เลย ลบทิ้งลบลบคลิปนั้นไปเลย เพราะว่าเราไม่กล้าลงนะ คือแบบ คือแบบนี้มันสนุกมากเลยอยากให้ทุกคนมาเล่นน่ะ หัวก็ไม่ร้อนนะ คือมันง่ายอะ แต่ด่านหลังๆอะเริ่มเริ่มยาก แล้วมันมีเงินให้สะสมด้วย เงินเนี้ยเอาไว้ซื้อไอ้สเก็ตบอร์ดอันนี้ อันนี้ยังเป็นสเก็ตบอร์ดรุ่นคลาสสิกอยู่นะทุกคน เอ้ยตาย ตาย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 เอ้ยอะไร อืม คน let's go ไปเลยวันนี้นะ เราคิดว่าเราน่าจะเล่นถึงด่านร้อยหนึ่งอะเอ้ย ตั้งสติมืออย่าเบี้ยว มืออย่าเบี้ยว แต่มันก็เบี้ยวไปได้เออ อุ๊ย อุ๊ย อะไร ทุกคนคืออะไรอ่ะ หน้าจอมันสะบัดไปเองอ่ะ เฮ้ย เกือบ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกือบ อันนี้โดนแล้วทุกคน ทุกคนคือแบบนี้ คือไอคลิปซูเปอร์ซัสที่เราเพิ่งเล่นไปอ่ะ นั่นน่ะ มีคนดูน้อยอ่ะ คือมันไม่มีใครดูเลยอ่ะ แล้วแบบทุกคนไม่ว่างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้นะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ map snow เออ snow อะไรนะ snowboard snowboard เวอร์แปดอะไรมาเนี้ย น่าจะมีคนเคยเล่นบ่อยแล้วแหละ เพราะว่ามันสนุกมาก แล้วก็แบบนี้คือจริงๆมันมีมานานแล้วนะ ไปกัน ไปกันไปกันไปกัน ถ้าเราถึงด่านห้าสิบเมื่อไหร่ เราน่าจะจบคลิปแล้ว พรุ่งนี้เราก็น่าจะมาต่อ อี พี ไหม หรือว่าวันนี้ก็ไม่รู้ น่าจะต่อ อี พี ถึงร้อยอ่ะ ถึงด่านห้าสิบนะ เราถึงค่อยจากลา ชึบชึบชึบ เอ้ย หุยทุกคน เกือบ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบ เป็นไปได้ไง ฮะ เป็นไปได้ยังไง ทุกคน ถ้า เออ อ๋อ ไม่ ไม่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย